ตอนนี้ฝนก็เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ฝนเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นแล้ว ไม่ได้เม็ดเล็กแล้วนะเนี่ย ฝนก็เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะทำให้มันเสร็จแหละเนาะ พี่น้องก็ไม่ยอมเข้ามาร่มเลยเนาะ โอ้โห กองเชียร์ก็มี กองเชียร์อยู่ข้างล่าง <laughs> กองเชียร์อยู่ข้างล่างก็มี กองเชียร์อยู่ข้างล่างก็มี ผู้อยู่เทิงพุ้นก็บ่ยอมลง
เร็วเร็ว
มันจะลื่นนี่คุณนิด ความจริงมันก็เขียวสวยดี แต่ว่าถ้าปล่อยให้มันเลื้อยลงมาคลุมกำแพงมันก็เหมือน มันเหมือนรกอะเนาะ มันเหมือนบ้านร้าง มันเหมือนมันรกอะ แต่ว่าบ้านหลังที่มันได้คลุมตรงนั้น เขาไม่มีคนอยู่จริงๆ นะคะ แต่ของเรามันมีคนอยู่ แต่ว่ามันก็เลื้อยมา เราก็ไม่ได้ทำลงตั้งแต่แรกเนาะ มันก็เลยได้ยาวลงมา ต่างคนต่างก็ทำงานนะคะ นู่นนี่นั่นก็เลยไม่มีเวลามาทำ พอมีนัดกันมา พอมีเวลาก็พากันมารื้อ มาเอาขยะลง มาตัดต้นไม้ มาทำความสะอาดนะคะ ก็จะได้ดูดีขึ้นเนาะ จะได้สะอาดสะอ้านขึ้น เดี๋ยว โอ้โห ลุ้นมากเลย กองเชียร์นี่ลุ้นมากเลย ป้าเปียกก็เป็นกองเชียร์ เชียร์มากเลย ลุ้นมากเลย
แต่ว่าอยู่มันก็ดีเนาะ
โอ้โห เนี่ย เครือใหญ่ ยาวเลยนะคะเนี่ย ดึง ดึง ดึงมาแล้วก็ตัด ตัด ตัด ตัดเนาะ เขาก็ใช้มีดเนาะ มีมือเดียว อีกมือหนึ่งก็ต้องจับเกาะ เกาะเอาไว้ ก็ได้ใช้มือเดียว ว้าว ลงมาแล้วนะคะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว คนต้องลงดีๆ เด้อ คราวเนี้ย โอ้ ดีด้วยที่ก้านยาวเนาะ ถ้าขาสั้นเหมือนป้าเปียกก็แย่เลย นี่ดีหน่อยที่ <laughs> คนปีนกำแพงก้านยาว